สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคนนี้ ห้า เหตุผลที่ศศลักษณ์ไหประโคนคือผู้อุดรอยรั่วแบ็กซ้ายทัพช้างศึกแทนธีราทร สั่นสะเทือนทัพลูกหนังช้างศึกทีมชาติไทยกันเลยทีเดียวในการถอนทัพจากขุนพลชุดทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สาม นัดสำคัญในกลุ่ม จี ของธีราทรบุญมาทัน ส่วนเหตุผลต่างๆในการถอนตัวครั้งนี้แฟนลูกหนังไทยคงทราบกันไปดีแล้วจึงไม่จำเป็นจะต้องกล่าวให้เปลืองพื้นที่ แต่เครื่องหมายคำถามในใจแฟนบอลคงหนีไม่พ้นเรื่องที่ว่าใครจะมาปิดหลุมดำที่ธีราทรทิ้งเอาไว้มากกว่า อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาและดึงเอาเหตุผลร้อยแปดมาร้อยเรียงเป็นคำตอบ ชื่อของศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กจอมลุยจากค่ายประสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลายเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมในการรับไม้ต่อจากรุ่นพี่รายนี้มากที่สุด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นี่คือห้าเหตุผลสนับสนุนว่าคำกล่าวนี้สมเหตุสมผลซะเหลือเกิน หนึ่ง เข้าใจระบบของนิชิโนะ หลังจากประเดิมสนามให้กับทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด ในเกมอุ่นเครื่องกับจีนณสนามราชมังคลากีฬาสถาน ศศลักษณ์ไหประโคนได้กลายเป็นคนคุ้นเคยของทัพช้างศึกเสมอมาโดยเฉพาะในยุคของอากิระนิชิโนะ ศศลักษณ์แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและฝีเท้าอันร้ายกาจในเกมที่ทัพทีมชาติไทย เฉือนเอาชนะ ยู เอ อี สองประตูต่อหนึ่งในศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียณสนามมธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเกมนั้นเขาได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากแฟนบอลชาวไทย แน่นอนการเป็นขาประจำในทีมชาติไทย ทำให้เจ้าตัวได้เรียนรู้และซึมซับแท็กติกอันแยบยลของกุนซือเลือดบูชิโดไม่น้อย ทั้งบทบาทตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาหรือแบ็กซ้าย หากได้รับโอกาสลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในยามไร้เงาลูกพี่ที่ชื่อธีราทรเชื่อว่าเขาพร้อมจะรับคำบัญชาจากนิชิโนะอยู่แล้ว สอง มีประสบการณ์ในเวทีระดับเอเชีย หากกวาดสายตาดูรายชื่อแบ็กซ้ายที่บรรจุอยู่ใน list ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ จตุรพัฒน์สัตย์ธรรม สถาพรแดงศรี และเฮอร์เนโซภูมิภา ศศลักษณ์ถือเป็นนักเตะที่ผ่านสมรภูมิลูกหนังระดับทวีปเอเชียโชกโชนที่สุด โดยเฉพาะการช่วยต้นสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงทำศึก เอ เอฟ ซี Champions League ไม่ว่าจะเป็นรอบเพย์ออฟรอบแบ่งกลุ่ม หรือศศลักษณ์เองก็ได้ชิมลางเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและแบ็คซ้ายมาพอสมควร ดังนั้นการดวลกับบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดบนเวที เอ ซี แอล ช่วยเสริมสร้างแคลเซียมให้กับดาวเตะรายนี้ได้เป็นอย่างดี ทำให้เขาไม่จำเป็นจะต้องกังวลใจและกดดันยามเจอคู่ต่อสู้ริมเส้นที่มีความเร็วและมีความเผ็ดร้อนของฝีเท้า ชนิดเขี้ยวรากดิน นั่นเป็นข้อได้เปรียบในการยึดสัมปทานแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับทีมในเกมชี้ชะตาทั้งสามนัด สาม ผ่านแรงกดดันมาแล้ว ก่อนที่จะก้าวมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ศศลักษณ์เคยผ่านแรงกดดันจากแฟนบอลเรือนแสนมาแล้วในศึกฟุตบอลซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่มาเลเซีย เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยเฉพาะในเกมรอบชิงกับเจ้าภาพเสือเหลืองมาเลเซีย ที่แฟนบอลเข้ามาชมเต็มความจุสนามชาอาลัมกว่า แปดหมื่น คน ซึ่งหลังจบทัวร์นาเมนต์ได้สร้างภูมิต้านทานให้กับเขาได้เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะเล่นท่ามกลางความกดดันแล้ว เขายังเอาชนะเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลที่มีต่อตัวเขาด้วย ดังนั้นความกดดันที่มีตอนนี้ไม่สามารถสร้างความระคายเคืองให้กับดาวเตะรายนี้ได้อย่างแน่นอน ขนาดเจอหนักกว่านี้ยังผ่านมาแล้ว ที่สำคัญด้วยอายุที่มากขึ้น ความเก๋าเกมของศศลักษณ์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เขามีเหนือกว่านักเตะในตำแหน่งเดียวกันณวินาทีนี้อย่างไม่มีข้อโต้แย้ง สี่ เข้าขากันกับตัวรุกฝั่งซ้าย หากดูแผนผังไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะ จะเห็นได้ชัดว่าสุภโชคสารชาติคือตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายเบอร์หนึ่งของทีม ชนิดที่ไม่มีใครมาเบียดได้ ซึ่งการที่ศศลักษณ์เล่นอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนกับสุภโชค ทำให้ทั้งสองเข้าขารู้ใจกันได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ผ่านมาศศลักษณ์ถูกโยกไปประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบบถาวร ทำให้ได้ประสานงานกับสุภโชคมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมรุก หรือการทดแทนตำแหน่งในยามที่ศศลักษณ์หลุดจากพื้นที่เกมรับ สุภโชคจะลงมาซ้อนเสมอ ดังนั้นการทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สาม เกม กับอินโดนีเซีย ยู เอ อี และมาเลเซีย เรามีโอกาสที่จะเห็นทั้งคู่ลงประสานงานกันอีกครั้ง ส่วนฟอร์มจะแจ่มแมวเหมือนในสโมสรหรือไม่ต้องลุ้นกันอีกที ห้า คุ้นเคยกับแนวรับช้างศึกเป็นอย่างดี เมื่อดูกำแพงเหล็กทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะจะเห็นได้ชัดเจนว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตู และพรรษาเหวบูรณ์คือขุนพลหลัก ส่วนแบ็คขวาอย่างนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม ก็ได้มีโอกาสลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตลอด สอง เกมหลังกับมาเลเซียและเวียดนาม โดย สาม เกมต่อจากนี้กับอินโดนีเซีย ยู เอ อี และมาเลเซีย ทั้งสามก็น่าจะเป็นแกนหลักเหมือนเดิม ส่วนอีกหนึ่งคนก็น่าจะเป็นมานูเอลทอมเบียกองหลังจากทรูแบงคอกนั่นเอง หากนิชิโนะเลือกศศลักษณ์ลงประจำการปิดหลุมดำที่ธีราทรทิ้งไว้ จะทำให้ศศลักษณ์แทบไม่ต้องปรับตัว เพราะคุ้นเคยกับการเล่นร่วมกับศิวรักษ์พรรษาและนฤบดินทร์อยู่แล้ว ยิ่งสถิติการเล่นเกมรับของศศลักษณ์นั้นช่างใช้ไลกว่าขุมกำลังในตำแหน่งเดียวกันอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาส ยี่สิบเก้า ครั้ง เคลียร์บอล เจ็ดสิบหก ครั้ง สกัดบอล สี่สิบสอง ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าคงไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับเจ้าตัวอีกแล้ว เพราะทั้งฝีเท้าและคุณสมบัติทุกอย่างที่มี คงยากที่นิชิโนะจะมองข้ามแบ็กจอมลุยรายนี้ไปได้ คอมเมนต์ฟุตซอลแฟนบอลอิรักเดือดหลังแพ้ไทยยับบอกให้หยุดทำทีมไปเลยเก็บเงินไปอุ้มทีมฟุตบอล สิบเอ็ด คนมีลุ้นไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายซะยังจะดีกว่าบางรายพูดติดตลกถ้าอิรักเอาน้ำมันติดตัวไปได้ไทยน่าจะออมมือให้โดยฟอร์มถล่มอิรักส่งผลให้ฟุตซอลทีมชาติไทย ranking ขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับรั้งอันดับ สิบเจ็ด ของโลกเก็บเพิ่มไปเป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คะแนนโดยยังเป็นที่สามของเอเชียและเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนต่อไป ภายหลังจากที่ทีมโตเล็กช้างศึกทีมชาติไทยชนะอิรัก เจ็ดสอง ในเกมเพลย์ออฟรอบชิงตั๋วฟุตซอล สองพันยี่สิบเอ็ด นัดแรกไปได้ก่อน โดยเตรียมเจอกันในเกมนัดที่สองวันอังคารที่จะถึงนี้ที่ ยู เอ อี โดยจะนำผลสองนัดมารวมกัน หาทีมชนะได้ไปฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนีย ซึ่งหากสกอร์เท่ากันจะนับกฎการยิงประตูทีมเยือนนัดแรกที่ผ่านมาอิรักได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้านส่วนนัดสองไทยจะเป็นเจ้าบ้านบ้าง จากเกมแรกที่เกิดขึ้นบรรดาแฟนบอลของอิรักต่างแสดงความคิดเห็นอย่างดุเด็ดเผ็ดมันผ่านสื่อออนไลน์ผ่านแฟนเพจ ไอ คิว Pro ซึ่งหลากหลายความเห็นต่างก็พูดถึงฟุตซอลอิรักชุดนี้ว่านี่แค่เจอไทยนะถ้าเจอญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงเลย ผู้เล่นในระดับนั้นมันก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วตอนนี้เราไม่มีผู้เล่นที่มีทักษะสูงอีกต่อไป ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับ สิบเจ็ด ของโลกเป็นเรื่องธรรมดาที่จะแพ้เพราะเขาผ่านไปเล่นฟุตซอลโลกแทบทุกครั้งในระยะหลังและเป็นเรื่องยากที่อิรักจะผ่านไทยไปได้ไม่ใช่เพราะพวกเขาเป็นประเทศยากจนแล้วเราจะเอาชนะเขาได้มันไม่ใช่ตัวชี้วัด ล้มเหลวสิ้นดีความฝันที่จะไปฟุตซอลโลกจงอธิษฐานต่อไปดูแล้วสู้ทีมชาติไทยไม่ได้เลย ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทีมนี้มีพื้นฐานฟุตซอลที่ดีจริงๆ สภาพนี้ไม่ต้องไปหรอกฟุตซอลโลก บางคอมเมนต์ก็กล่าวแบบติดตลกว่าถ้าหากเอาน้ำมันไปด้วยทีมชาติไทยก็น่าจะออมมือให้ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมอันดับ หก ในลีกวันคว้าสิทธิ์เพลย์ออฟชิงตั๋วหาอีกหนึ่งทีมสุดท้ายเพื่อลุ้นขึ้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าถือเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันหลังจากบิ๊กเสือสำริดธนการจนสุด เข้ามาซื้อทีมนั่งเป็นประธานสโมสรโดยฤดูกาลที่แล้วชนะพอร์ตมัธในรอบรองแต่ไปพลาดท่าพ่ายวีคอมในรอบชิง มาถึงลีกวันฤดูกาลล่าสุดฮัลซิตี้ทีมแชมป์และปีเตอร์โบโรรองแชมป์ขึ้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพไปได้แบบอัตโนมัติออกฟอร์ดยูไนเต็ดเข้าไปในฐานะทีมอันดับ หก มาเตะเพลย์ออฟเพื่อหาอีกหนึ่งทีมสุดท้ายจากทีมอันดับ สามถึงหก โดยพบกับแบล็กพูลทีมอันดับ สาม นัดแรกในบ้านเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยพ่ายคารังไปศูนย์ประตูต่อสามนัดสองเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าเสมอกันไป สามสาม ทำให้สกอร์รวมออกฟอร์ดพ่ายไป สามประตูต่อหก พลาดการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพอีกหนึ่งฤดูกาล ลิลิดอน คลาซินีดาวเตะทีมชาติมาเลเซียสุดยินดีหลังได้เจอกับโรนัลดินโญ่ตำนานทีมชาติบราซิลพร้อมกับได้รับคำอวยพรที่ดีก่อนทำศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแบ่งกลุ่มที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คลาซินีเผยว่าผมเห็นโรนัลโดเดินอยู่บนชายหาดผมสงสัยว่าเป็นเขาแน่ๆที่เพิ่งเดินผ่านไปโชคดีที่ผมรู้จักผู้จัดการของสโมสรที่ชายหาดผมถามโรนัลดินโญ่ว่าเราคุยกันได้ไหมหลังจากที่โรนัลดินโญ่ตอบตกลง ผมก็บอกว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเข้ารอบสองของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับมาเลเซียและโรนัลดินโญ่อวยพรให้ผมโชคดีผมชื่นชมเขามากจริงๆโดยมาเลเซียจะมีการแข่งขันกระชับมิตรสองนัดกับทาจิกิสถานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมและทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปัจจุบันมาเลเซียรั้งอันดับสองในกลุ่ม จี ของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก